มาติดตามข่าวสารในช่วง 14 นาฬิกากับ Amarin News Break ดิฉันมาปริยาสุวรรณธารารัตน์ค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ในวันที่ 2 ยังคงเป็นการพิจารณาเนื้อหาภาค 2 ของหมวดรัฐสภานะคะ ที่น่าสนใจอยู่ที่การกำหนดระบบการเลือกตั้งค่ะ แบบสัดส่วนผสม โดยบรรยากาศล่าสุดของที่นั่นจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคุณวีรสิทธิ์จึงประสบการค้า ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่พัทยาค่ะ
ครับคุณมาปริยาครับบรรยากาศล่าสุดยังอยู่ที่การพิจารณาในเรื่องระบบเลือกตั้งของสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นว่าระบบการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมของเยอรมนีจะตอบโจทย์สังคมการเมืองไทยที่มีความขัดแย้งได้ครับ นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์หนึ่งในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญที่เสนอระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมกล่าวว่าการเลือกตั้งระบบดังกล่าวจะมีสสจำนวน 450 คนแบ่งเป็นแบบแบ่งเขต 250 คนและแบบสัดส่วนปฏิริษี200 คนแต่อาจจะมากกว่านี้ไม่เกิน 30 คน ที่สำคัญคือคะแนนเสียงในระบบสัดส่วนจะเป็นตัวกำหนดสสทั้งสภาเป็นการสะท้อนทุกคะแนนเสียงของประชาชนและทำให้พรรคการเมืองขนาดเล็กมีโอกาสเข้าเป็นตัวแทนในสภามากขึ้น สอดรับกับความเห็นของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เห็นว่าระบบดังกล่าวจะตอบโจทย์ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมไทยด้วยการร่วมมือกันจากหลากหลายกลุ่มการเมืองป้องกันการกินรวบแบบพรรคเดียวเหมือนที่ผ่านมา แม้เสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมจะให้การสนับสนุนระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมแต่ยังมีข้อกังวลที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางถึงแนวทางป้องกันการแทรกแซงพรรคการเมืองของกลุ่มทุนรวมถึงมีข้อเสนอให้ลงทุนระยะยาวซื้อเครื่องเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์มูลค่า 8,000 กว่าล้านบาทอย่างเช่นอินเดียและสหรัฐอเมริกาเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตการเลือกตั้ง สำหรับการพิจารณาล่าสุดในขณะนี้แม้จะมีความชัดเจนว่าระบบการเลือกตั้งแบบเยอรมันสัดส่วนผสมจะถูกหยิบยกนำมาใช้แต่ยังมีการอภิปรายในรายละเอียดปลีกย่อยอย่างกว้างขวางซึ่งจะมีความชัดเจนอีกครั้งในเย็นวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณวิรสิทธิ์ค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวสำคัญตลอดทั้งสัปดาห์ที่ต้องเกาะติดกันนะคะ